ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบปักเลื่อมค่ะ รุ่นนี้ลายมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะจะเป็นคอกลมออกปากนิดๆนะคะ เป็นทรงเข้ารูปค่ะ แขนตรงยาว 5 ส่วนค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นซิปนะคะ รูดซิปขึ้นมาค่ะ ค่ะ สะดวกในการใส่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะมาทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะคะ ค่ะ มีสีขาวค่ะ สีชมพูนูดนะคะ สีชมพูกลีบบัวค่ะ สีมะเหมี่ยว แล้วก็สีเหลืองทองนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ งานบวชงานแต่งนะคะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ 1,590 บาทค่ะ ลด 10% เหลือ 1,430 บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทับทิมนะคะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อผ้าถุง แล้วก็ชุดเดรสนะคะ ช่องทางที่ 3 เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ 0819739455 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้ามีแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติม อย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ